ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ก็วันนี้ก็หยุดงานวันนะทุกคนนะ หยุดงาน ก็เลย ถ่ายน้ำมันเกียร์นะ น้ำมันเกียร์นี่นานเลยนะ รวมสองปีนะไม่ได้ถ่ายเลย นี่นะถ่ายออกมาก็ยังใสอยู่นะทุกคนนะนี่นะ ก็ยังใสอยู่ ที่เติมเข้าไปลุงน้อยก็ใช้เป็น ของตาช้างนะ เติมไว้สองกระติก นี่นะถ่ายมาแล้วก็ได้สองกระติก แล้วก็ยังเหลือที่กระติกนั้นอีกนะ เพราะสองกระติกนี่ก็ ประมาณสิบสองลิตรเนาะ คันนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายนะเดี๋ยวถ่ายทีละคันก่อน ท่อนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อลุงน้อยว่าดังคนละเสียงนะ ลูกแรกดัง อีกเสียงนึงเสียงจะออกแตกๆลูกแรกยาวกว่านะ เนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงนี้จะยาว ลูกสอง นี่นะ ลูกสองคือนี่นะช่วงนี้จะสั้นกว่า ลูกสอง ลุงน้อยว่าทุ้มกว่านะลูกสาวก็ว่างั้น ลูกสาวเขาก็ว่าทุ้ม เดี๋ยวลองลองมาฟังเสียงความแตกต่างกันนะ อันนี้ก็เป็นงานใดนะ ส่วนคันเก่าก็สแตนเลสเงา นี่นะเป็นของช่างน็อตทั้งคู่ ท่อนู่นก็เป็นของช่างตะช่างตะหัวถนนนะ คันนี้ก็ มีสปริงนะ ของทอธนกิจ แล้วก็มีฝาหน้า X เนี่ยคันนี้ก็ยัดสปริงแล้ว คันใหม่ยังนะ คันใหม่ ภรรยายังไม่ให้ยัด เมื่อกี้ก็ทำช่วงนี้นะทุกคนนะทำช่วง ตัวยกลูกเตะแล้วก็ทำช่วงเกียร์นะตอนแรกการเกียร์ยาวเกินเวลา ดึงเบรกนี่คือจะติดตอนนี้ก็ไม่ติดแล้วนะ ห่าง ส่วนคันเร่งนี่นะ ใครอยากได้ก็สั่งเลยเลยนะ ของช่างตะหัวถนนสแตนเลสแท้ ของลุงน้อยก็ติดสองคันนะ ส่วนสลักอันนี้ก็เป็น ตาปืนใหญ่นะ สองคันเลยนะใช้สลักตาปืนใหญ่ อันนี้โม่ก็จะหนากว่านะ หนากว่า เมื่อกี้ลองแล้วนะแรงถีบตัวช่วงรอบ รอบต่ำนะอันนี้เขาจะอืดกว่า คือ เราไม่ต้องเร่งช่วยคือดันมาวินาหกเท่ากัน คือดันมาเขาก็ เร่งส่งเขามาได้เลย ส่วนคันนี้ต้องเร่งช่วยเขานิดๆนะวินเขาจะน้อยนะ ถ้าอย่างนั้นเขาดับบึบเลยลุงน้อยลองนะ เราช่วยแรงเขาจะบางกว่า เมื่อกี้ลองแล้วนะ ส่วนกระทะนี่ก็เป็นกระทะของลุงทิพย์นะ น็อตสวยนะอันนี้คือน็อต เขาแถมมาให้เลยนะ เขาแถมมาให้ลุงน้อยเนี่ยน็อตสวยนะน็อตสวยมากเลย นี่นะโดยรวมๆเดี๋ยวก็จะลองติดดูเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเสร็จนะ เดี๋ยวจะลองติด ให้ฟังเสียง ว่าเสียงต่างกันเยอะไหมนะ นี่นะน้ำมันเกียร์ที่ใช้ ชุดนี้ก็เป็นของเทน มีเบอร์ร้อยสี่สิบหนึ่งกระติก แล้วก็เบอร์เก้าสิบหนึ่งกระติกนี่นะเป็นของเทน เขาก็แถม ผงซักฟอกเนาะเอาให้ล้างมือมั้ง ถ้าเราใช้เบอร์เก้าสิบสองกระติกเลยก็ยังว่าเนาะ ถ้าจะเบอร์ร้อยสี่สิบสองกระติกก็นี่ก็จะเหนียวเหนียวจัดก็ไม่ดีนะ ก็เอาอย่างละกระติก นี่นะสนใจ ท่อหรือคันเร่งสแตนเลส นี่นะเบอร์โทรช่างตะ หรือสนใจ ไอดี งานได้สีก็นี่นะ ช่างน็อต ท่อซิ่ง หรือจะเป็นท่อทรงเดิม สวยๆก็ ชลวันนะ ชลวันท่อซิ่งอันนี้ก็สวยนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอามาใส่ให้ ร้อยสิบ เพราะว่าถอดมานานแล้วแม็กนัมยังอยู่นะทุกคนนะแม็กนัมยังอยู่นู่นเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวหลังจะทำคลิป ติดเครื่องให้ดูนะนี่นะแม็กนัมยังไม่ได้ซ่อมนะ ก็เดี๋ยวท้ายปีเดี๋ยวก็ ตอนแรกว่าจะซ่อมซ่อมท้ายปีนะเดี๋ยวดูอีกที ถ้ายังไม่ซ่อมท้ายปีก็ จะเอา แซด ที ร้อยสี่สิบหรือจะเอา อาร์ ที ร้อยสี่สิบเดี๋ยวดูกันอีกทีท้ายปีนะ ถ้ายังไม่ซ่อมแมกนัมนะ คันนี้ก็ นะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนท่อเอาเอาท่อของชลวัน เอามาใส่ แทนท่อช่างน็อตของท่อช่างน็อตก็จะถอดเก็บไว้ทั้งคู่เลยนะ แล้วก็นี่เดี๋ยวท่อเขามาใส่เลยท่อแท้ต่อปลายของช่างน็อต เดี๋ยวหลังจะลองหมุนติดให้ดู ส่วนล้อมาใส่นี่นะทุกคนนะ ล้อ เดี๋ยวจะเอาโค้งชุดหลังก็เดี๋ยวก็ น่าจะเอาใหม่ ครับเดี๋ยวมา ดูทีตอนลุงน้อยเสร็จแล้วนะ เติมน้ำมันเสร็จเดี๋ยวก็จะลองเสียงให้ดู ครับนี่ก็ รุ่นถัง น้ำมันพลาสติกนะก็เสียง พออันแรกนะก็จะดังอย่างนี้ ก็จะมีควันโชยนิดๆนะทุกคนนะเนี่ย ก็ควันเขาก็จะโชยออกนิดๆเพราะเขาก็ ใกล้ๆได้สองปีแล้ว สภาพรวมๆก็เสียงก็ประมาณนี้นะ แตะขึ้นดีนะ พอเขาเขายัดสปริง เดี๋ยวเรามาฟังกัน ลูกใหม่มั้งนะก็ นี่นะอันนี้ มีนิดๆนะควันอันนู้นจะโชยโชยมองเห็นมากกว่านะ อันนี้ก็เสียงประมาณนี้นะ อันนี้เสียงจะทุ้ม นะอันนี้จะออกทุ้มๆแต่อันนู้นจะออกแปดๆนิดๆนะ แต่กระเพาะทั้งคู่นะ วันหลังจะลองออกสองแถบมั้งนะก็ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ